สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะฮะวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับผมเจ้า Yaris Cross นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า Premium Luxury นะครับ หรือว่า Premium ตัวท็อปนั่นเองนะครับผมอ่าตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ มากับเจ้าสีขาวมุกหลังคาดำนะครับ ซึ่งราคาต้นเนี่ยอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม โอ้โห ต้องบอกเลยว่าเห็นครั้งแรกเนี่ยคิดว่ารถจะคันเล็กๆนะฮะต้องบอกเลยว่ารถคันใหญ่กว่าที่คิดเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็สมรรถนะการขับขี่ต่างๆนะบอกเลยว่าขับได้อย่างสนุกมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับออปชั่นมีอะไรบ้างเดี๋ยวปังไล่ให้ฟังเลยนะฮะ บอกเลยว่าจัดแน่นจัดเต็มมาเลยนะครับ มาด้านหน้าก่อนแล้วกันเนาะนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับผมพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์เห็นไหมอ่าเซ็นเซอร์เล็กๆตรงนี้นะครับ ไว้กะระยะนะครับ เวลาจอดเทียบด้านหน้าใกล้ๆนะครับ กระจังหน้านะครับ เป็นแบบ piano black ดำเงานะครับ มาพร้อมกับกล้องด้านหน้านี้ครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองนะฮะ โอ้โห เฟี้ยวมากเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ จะมีส่วนของตัว กระจังที่เป็นสีเขาเรียกว่าดำด้านนะฮะ แล้วก็สีของตัวบรอนซ์เนี่ยนะฮะจะเป็นแบบบรอนซ์ด้านเหมือนกันนะครับ เอาไว้สำหรับเวลาเราขับรถต่างจังหวัดเนาะ ก้อนหินเนี่ยกระเด็นใส่นะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า ช่วยเรื่องของการเศษหินเนี่ยได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่ามันมีความด้านมีความหนานะครับของตัวสีแล้วก็ตัวพลาสติกดำด้านนะครับ อ่า โอ้ต้องบอกเลยว่าไฟหน้าเขาเนี่ยสวยมากๆเลยนะฮะ ไฟหน้าเนี่ยไม่เคยเห็นเลยแบบนี้นะครับ เป็นดีไซน์ที่โอ้โห ล้ำมากๆ ค่าตัวเขา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับเนี่ยโอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ อันนี้สีพิเศษนะ เลยเป็น เก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ มาดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ ห้องเครื่องเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่ามีความกว้างนะครับ แล้วก็มีช่องระบายอากาศเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อถ่ายเทความร้อนแล้วก็ให้ลม ภายในใต้ ห้องเครื่องนะครับ เวลารถขับไปเนี่ยนะครับ ช่วยถ่ายเทความร้อนให้กับเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้านะครับผม ซึ่งตัวนี้เครื่องยนต์เนาะทางขวาคือมอเตอร์ไฟฟ้าอินเวอร์เตอร์นะครับ การการันตีนะครับรับประกันให้ ห้า ปี แสนห้าหมื่นกิโลเมตรนะครับลงทะเบียนใน ที ซี เอฟ อาร์ T-Connect ด้วยนะครับ ส่วนตัวอินเวอร์เตอร์นะครับรับประกันให้ ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ แบตเตอรี่ไฮบริดที่อยู่ด้านล่างของคนนั่งแถวหลังเนี่ยรับประกันให้ สิบ ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับผม ต้องบอกเลยว่าการออกแบบภายในห้องเครื่องเนี่ยใส่ใจมากเลยนะฮะ มีส่วนของตัวแผงนะครับนี่ครับ ขู่กันความร้อนกันเสียงนะครับ แล้วก็นี่ครับฉนวนกันความร้อนตัวนี้นะฮะไม่ให้ความร้อนเนี่ยจากเครื่องยนต์นะครับ ขึ้นไปทำให้สีของฝาโปรงเนี่ยซีดนะครับต้องบอกว่าโอ้ตัวนี้ใส่มาด้วยนะฮะใส่ใจมากๆเลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับมาพร้อมกับเกียร์ ซี วี ที นะครับ อารมณ์เหมือนกับเราขับเกียร์ธรรมดาอ๋อขอโทษครับ เกียร์ออโต้เป็นแบบมอไซค์เกียร์ออโต้นะครับ คือมันจะเขาเรียกว่ามีความต่อเนื่องในการเข้าเกียร์ตลอดนะครับ ขับไหลลื่น ขับสนุกนะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยเคลมว่าประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ ตอนนี้ณตอนนี้น้ำมันก็เฉลี่ยละโลละเอ่อลิตรละประมาณ สามสิบแปด บาทเนาะนะครับ ก็เฉลี่ยตัวละประมาณ โลละบาทกว่า ถ้าได้ถ้าเราขับไปตามนั้นจริงๆนะครับ ก็ถือว่าประหยัดมากๆเลยนะครับในราคานี้นะฮะ มาดูด้านข้างต่อเลยดีกว่านะฮะ ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบแปด เลยทีเดียวนะครับ โอ้โห ใหญ่ครับ ต้องบอกว่าคับจอมากเลยนะฮะ โดยให้ซีรีส์ยางมาที่ สองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด นะครับ โอ้โห นี่ให้ล้อ สิบแปด เลย ลดราคา เก้าแสน โอ้ สุดยอดเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ มากับพร้อมกับโลโก้ เอช อี วี นะครับ แล้วก็ กระจกหูช้างตัวนี้เนี่ยมีระบบเติมอับด้วยระบบ บี เอส เอ็ม อาร์ ซี ที เอ นะครับ แล้วก็มีกล้องมองรอบคันให้ด้วยนะฮะ นี่ให้ดู บี เอส เอ็ม นะครับ อยู่นี้ใกล้ๆเลยนะครับ แล้วก็มีกล้องมองรอบคันตรงนี้นะครับ ด้านล่างตรงหูช้างตรงนี้นะครับ แถบคิ้วด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็น แบบเขาเรียกว่า ดำด้านนะครับ พร้อมกับแถบสีบรอนซ์นะครับ เป็นบรอนซ์ด้านเหมือนกันนะครับ ตกแต่งตัวนี้ แน่นอนครับว่าป้องกันเรื่องของหินกระเด็นใส่อีกเหมือนกันนะฮะ ตรงมือจับนะครับก็จะเป็น Push Start Smart Key อ่า ที่เป็นทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยอ่าตัวนี้นะครับ หลังคาทูโทนแบบนี้นะฮะต้องบอกเลยว่า โอ้สวยสปอร์ตมากๆเลยนะครับ สวยจริงๆฮะ น้ำมันนะครับตัวนี้เนี่ยรองรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ นะครับผม อ่าสวยมากๆ ด้านหลังนี้ต้องบอกเลยว่าพอเรามีคิ้วโครเมียมที่ตัดมาด้านข้างนี้นะครับ พอมาดูด้านหลังแล้วเนี่ยที่มาพร้อมกับราวหลังคาด้านบนและครีบฉลามนะครับ บอกเลยว่าสวยลงตัวมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไฟท้ายที่เป็น Right Guiding ที่เป็นเหมือนตัวเลขที่ถูกนะครับ โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะฮะแบบนี้ นะครับ นี่แล้วก็ในส่วนของตัวไฟส่องทะเบียนด้านหลังนะก็เป็นสีขาวด้วยนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์หลังสองจุดนะครับ ซึ่งกันชนท้ายเนี่ยจะเป็นกันชนท้ายแบบดำด้านเหมือนกันนะครับตัวนี้นี่แล้วก็มีตัวคิ้วไฟตัดหมอกท้ายมาให้นะตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์ด้านนะครับ สวยมากๆโอ้โหแล้วก็สัญลักษณ์ เอช อี วี แล้วก็ Yaris Cross นะครับ ประตูท้ายไฟฟ้านะครับ วิธีการเตะก็คือเตะไปที่บริเวณตัวนี้ครับ โดยที่เราต้องมีกุญแจที่ตัวก่อนนะครับอันนี้ปลั๊กไม่มีกุญแจมานะเพราะรถสตาร์ทอยู่นะครับ ก็เปิดได้เลยครับ จากตรงนี้ จะมีเสียงร้องหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเปิดเลยแบบนี้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับระบบกันหนีบด้วยนะครับ แล้วก็มีกล้องบันทึกหน้าหลังให้ด้วยนะครับ เจ๋งมากๆเลยนะฮะพอปิดก็กดตรงนี้ครับ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ สปอยเลอร์ด้านหลังเนี่ยมากับไฟเบรกดวงที่สามที่บอกเลยว่าให้ความรู้สึก ดูท้ายสปอร์ตมากๆเลยนะฮะ ลงตัวกับสีขาวมุกสีนี้มากๆเลยนะครับ คิ้วด้านหลังนะครับนี่คิ้วตัวนี้ก็มีทั้งสี่ล้อเลยนะครับที่ให้ความรู้สึกเขาเรียกว่ามันสปอร์ต crossover นะครับ โอ้โหกระจก จุดเด่นของเขาเลยคือเรื่องกระจกนะครับบางรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยทำมาค่อนข้างที่จะได้ได้กระจกที่กว้างนะครับ แล้วก็มีกระจกเสา ซี เนี่ยที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะ ค่อนข้างใหญ่คือเวลานั่งเนี่ยรู้สึกว่ารถเนี่ยโล่งมากขึ้นตรงนี้นะครับ โอ้กว้างมากๆนะครับ กระจกมองข้างแน่นอนครับว่ามาพร้อมกับระบบ อาร์ ซี ที เอ นะครับ บี เอส เอ็ม นะครับมา มา ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะโอ้นี่ให้สเปคเนี่ยเหมือนตัวพี่ๆอย่างตัว Camry หรือว่า Fortuner รุ่นพี่เลยนะครับ แล้วก็นี่ครับมาแบบกล้องมองรอบคันตรงนี้ด้วยนะครับ ที่จะแสดงผลไปที่จอในตัวรถนะครับเราพาไปดูด้วยนะฮะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยโอ้โหคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับในราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะฮะ และฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของเขาเลยก็คือเรื่องของ Panoramic Glass ด้านบนนะครับ Wireless Charger นะครับ แล้วก็ประตูท้ายไฟฟ้านะครับพร้อมระบบเตะด้วยนะครับ แล้วพาไปดูข้างในครับ ซึ่งถ้าเป็นสีขาวมุกเนี่ยได้สีขาวได้สีภายในเป็นแบบ two-tone ด้วยก็คือสีเทาแล้วก็สีเทาเข้มนะครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ ภายในของเจ้าตัว Yaris Cross นะครับ รุ่นสีขาวมุกหลังคาดำนะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่น Luxury เนาะนะครับ ภายใน two-tone แบบนี้เลยครับ ก็คือภายในเป็นสีเทาอ่อนแบบนี้ครับ ตัดกับสีเทาเข้มนะครับ แบบ two-tone แบบนี้ แล้วก็ส่วนของตัวตกแต่งด้านนี้ครับ เป็นแบบสีดำ เป็นแบบดำเงานะครับ มาพร้อมกับตัวสวิตช์ควบคุมนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็พับเก็บออโต้เมื่อเราล็อกรถนะครับผมที่อันนี้ก็ปรับกระจกมองข้างนะครับ ถัดมาส่วนปรับขึ้นลงกระจกไฟฟ้านะครับ เป็นออโต้ฝั่งด้านคนขับนะครับแล้วตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ปิดไม่ให้กระจกบานอื่นเนี่ยเอาเอาขึ้นลงได้นะครับผมยกเว้นฝั่งคนขับ ตัวนี้ครับเป็นแบบ soft นะครับ เป็นหนังนิ่มนะฮะ แล้วก็เดินด้ายสีเทาอ่อนนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น soft เช่นกันครับนะเป็นแบบนิ่ม ส่วนตัวนี้เป็นยูรีเทนแข็ง นะครับผม เราบอกเลยว่า โอ้โห ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตเรียบหรูมากๆเลยนะฮะ ลำโพงนะครับหกตำแหน่งแบบ Pioneer ด้วยนะสำหรับตัวท็อปรุ่นนี้นะครับ ด้านในนะครับ เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ มีมีรูระบายอากาศตรงนี้ด้วยนะฮะ แถบตรงกลางแบบสีเทาอ่อนนะครับ แต่ด้านข้างเป็นสีเทาเข้มนะครับ เดินด้ายสีฟ้านะครับผม การดีไซน์ภายในค่อนข้างที่จะดู ดูล้ำมากๆเลยนะฮะ สวิตช์ด้านขวานี้นะครับ ตรงนี้ใกล้ๆดีกว่านะครับ ด้านขวาตัวนี้ก็เป็นควบคุมตัวนี้ตัวเปิดปิดนะครับ ประตูท้ายไฟฟ้า ระบบเปิดปิดระบบ Pre-Crash Safety หรือระบบเตือนก่อนการชนนั่นเองนะฮะ ตัวนี้เป็นระบบ ที อาร์ ซี วี เอส ซี นะครับ ตัวนี้เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ส่วนตัวนี้มีระบบเตือนลมยางอ่อนด้วยนะฮะอ๋อดีมากๆเลยนะ นี่เปิดระบบ อี วี นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับระบบ Auto High Beam เหมือนระบบไฟหน้าไฟสูงอัตโนมัตินั่นเองครับ ส่วนตัวนี้ครับ ปรับระดับความสูงต่ำของไฟหน้านะครับผม ส่วนตัวนี้ครับนี่ที่เก็บเหรียญนะครับ แล้วก็ที่เปิดฝากระโปรงหน้าอยู่นี้ ที่เปิดฝาน้ำมันอยู่นี้ครับ ด้านล่างตรงนี้ นะครับ คอนโซลเนี่ยแดชบอร์ดด้านด้านบนเนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นแบบยูเทนแข็งนะครับ เป็นแข็งนะ แล้วก็แต่ตัวนี้ครับสีเทาอ่อนตัวนี้จะเป็นแบบ soft แบบนิ่มนะครับ เดินได้สีเทาอ่อน แล้วก็มีแถบสีน้ำเงินตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวไปนั่งด้านในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ภายในรถ Yaris Cross ตัว Premium Luxury แล้วนะฮะ ภายในก็ต้องบอกเลยว่าสีสันของตัวหน้าจอนะครับ แผงหลอดไฟต่างๆนะฮะโชว์เนี่ยค่อนข้างที่จะดู สวยดูล้ำมากๆเลยนะครับ โอ้โห สวยมากครับ ชอบมากนะครับเนี่ยอย่างแถบตัว multifunction ที่พวงมาลัยเนี่ยนะครับ ก็ เขาเรียกว่ามีสีเรืองออกมาแบบนี้นะครับ เป็นแบบแถบแสงสีขาวนะครับ ตัวอักษรต่างๆนี้ก็เป็นเรืองแสงมาเป็นแสงสีขาวๆนะครับผม โอ้สวยมากเลยนะฮะ แล้วก็มีไฟ ambient light ตรงนี้ด้วยนะครับ ไฟ ambient light เนี่ยก็จะมีส่วนของตัวนี้ครับ แถบประตูด้านด้านข้างนะครับ ทั้งสี่บานเลยนะ เป็นสีแบบจางๆเบาๆนะฮะ อืม นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูฟังก์ชัน ด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะครับ เจ้าตัว multifunction พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ต่างจากตัวพรีเมียมเท่าไหร่นะก็คือด้านขวาตัวนี้เนี่ยจะเป็นควบคุมนะครับ ตัวนี้เป็น Dynamic Radar Cruise Control แบบ Full Speed แล้วนะครับผม ตัวนี้ควบคุมระบบ แอล ดี เอ หรือว่าระบบเตือนออกนอกเลนนั่นเองนะครับ ส่วนโหมดตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวปรับโหมดของตัววิทยุนะครับถัดลงมาเป็นตัวรับสายต่อบลูทูธนะครับผมรับสายวางสายโทรศัพท์ ตัวนี้เปลี่ยนเพลงนะครับ ไปกับตัวนี้แล้วก็ Drive Mode ครับ อันนี้พิเศษเลยซ่อนไว้เล็กๆแบบนี้เนี่ยแต่มีประโยชน์มากนะครับก็คือตัวฟังก์ชันเปลี่ยน Drive Mode นะครับ ก็คือมีโหมดขับขี่ สาม อัน มี Eco Power นะครับ แล้วก็ Normal นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าว่าเราเปลี่ยนเป็นโหมดไหนเนี่ยนะครับ จอ multifunction ตัวนี้เนี่ยก็จะขึ้นมาแบบนั้นฮะก็จะลองกดดูนะครับพวกเรากดหนึ่งครั้งปุ๊บ เห็นไหมครับ กดสั้นๆจะเป็น power mode ก็จะมีตัว P พี ดับเบิลยู อาร์ ขึ้นมาตรงนี้ กดสั้นๆอีกทีหนึ่งก็คือปิดระบบ power mode แต่ถ้ากดค้างปุ๊บนะครับ เป็น eco mode ครับ ก็จะมี eco ขึ้นมาสีเขียวเห็นไหมฮะ พอกดค้างอีกซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ eco ก็จะหายไปแล้ว นี่วิธีการใช้งานง่ายๆของระบบ drive mode นะครับถัดไปครับตัวนี้ ตัวนี้จะมีรูปกล้องนะครับ ก็คือระบบ panoramic view monitor หรือว่ากล้องมองรอบคันนั่นเองนะฮะ กดหนึ่งครั้งครับ กดเลยปุ๊บ เห็นไหมฮะ จะมีจอขึ้นมาเลยนะครับอ๋อแล้วกดซ้ำอีกทีหนึ่งครับ เปลี่ยนทิศทางเห็นไหมฮะเปลี่ยนองศา เปลี่ยนมุมมองอ่ะเปลี่ยนมุมมองนะครับอันนี้เป็นด้านหน้ากดทีนึงครับปิดนะครับ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าได้ใช้งานแน่นอนนะครับสำหรับเอ่อสุภาพสตรีที่ขับรถไม่ค่อยคล่องเนาะนะครับสามารถกดตัวนี้ได้เลยนะครับถึงแม้เราจะขับรถอยู่นะฮะกดมองได้เลยนะครับตัวนี้เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับถัดมาตัวนี้เนี่ยควบคุมจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับที่เป็นจอหน้าปัดตัวนี้นั่นเองนะฮะ นี่ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีระบบเตือนลมยางด้วยเนาะนะครับตรงนี้นะครับแล้วส่วนตัวนี้ทริปเมื่อก่อนเนี่ยเราจะมีก้านใช่ไหมครับที่เป็นก้านกดตรงนี้ที่เป็นที่ A ที่ B ใช่ไหมตัวนี้ไม่ต้องนะฮะกดตัวนี้เอาเห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ นี่ โอ ดี โอ เห็นไหมเล็กๆซ้ายตรงกลางนะครับ A ที่ B ถ้ากดค้างจะรีเซ็ตแบบนี้นะครับกดค้างปุ๊บรีเซ็ตอ่า เดี๋ยวบักจะทำรีวิวส่วนของหน้าปัดตัวนี้ให้ต่างหากอีกนะครับ นี่ย้อนกลับมาส่วนตัวโหมดนะครับส่วนตัวนี้ระบบสั่งการด้วยเสียงนะครับผม ถัดมานะครับมาดูตรงกลางกันบ้างดีกว่านะฮะตรงกลางตัวนี้เนี่ยเป็นวัสดุเป็นแบบเป็น soft นะครับเดินด้ายสีดำนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ครับที่วางแก้วที่วางแก้วก็จะเหมือนกับตัวพรีเมียมเลยนะก็คือจะมีไอตัวเขาเรียกว่าตัวรองแก้วที่มีลักษณะของแก้วใบเล็กนะครับ สามารถกดเพื่อดึงมันลงมาได้แต่ถ้าเป็นแก้วใบใหญ่อย่างแก้วยตินเราเก็บขึ้นไปปุ๊บแล้วก็มาวางได้เลยนะครับซึ่งเบ้าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะลึกเลยนะครับลึกเลยนี่ หายไปทั้งข้อมือเลย นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นแถบสีโครเมียมเงาๆนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเป็น hard คือเป็นแบบยูนิเทนนะครับผม อ๋ออันนี้ก็ออกแบบได้ดีนะครับตัววางแก้วแบบนี้ นะครับ ในส่วนของตัวที่พักแขนเนี่ยนะครับด้านในเนี่ยก็จะมีที่ชาร์จแบตนะครับที่เป็นตัวที่เป็นแจ็คกลมอยู่ นะฮะ เนี่ยจะมืดหน่อยนะครับ แล้วก็ที่เก็บของได้ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ แต่ที่วางแขนเนี่ยต้องบอกเลยว่าจำเป็นมากๆแล้วก็ช่วยให้เวลานั่งนานเนี่ย นะครับขับรถทางไกลๆเนี่ยแขนไม่เมื่อยอันนี้ได้ใช้จริงๆแน่นอนนะครับ ถัดไปนะครับส่วนตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับกับเบรกโฮนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยใส่มาแล้วทั้งหมดเลยนะทุกรุ่นเลยนะครับ เบรกโฮนะครับทุกครั้งเนี่ยเวลาเราขับรถนะเวลาเราเข้าเกียร์ D เนี่ยต้องคาด belt นะถ้าไม่คาด belt นะครับต้องเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มตัวนี้ให้ไฟมันหายไปนะครับถึงจะปลดล็อกเบรกมือได้อันนี้เป็น ความปลอดภัยขั้นพื้นฐานเลยนะครับของรถโตโยต้าที่ป้องกันไม่ให้เวลาเราเหมือนกับเราเผลอเข้าเกียร์ปุ๊บ เดินเลยออกไปเลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องมีสติก่อนนะครับคือต้องมีการปลดล็อก เกียร์ว่างหรือมีการคาดเข็มขัดนิรภัยก่อนนะครับถัดไปนะครับก็คือเรื่องของ auto brake hold ก็คือเหมือนกับว่าเราไปจอดติดไฟแดงอยู่นะครับเข้าเกียร์ D ปกติต้องเหยียบเบรกค้างไว้เนาะหรือว่าเปลี่ยนเป็นเกียร์ N ใช่ไหมฮะแต่พอมีตัวนี้นะครับเวลาเราเข้าเกียร์ D ไว้แล้วเรากดเปิดฟังก์ชัน auto brake hold ให้ดูให้ใช้งานเนี่ยนะครับแต่ว่าทำงานให้ดูเนี่ยพอกดปุ๊บนะครับ เนี่ยครับมันจะบังคับให้เรานะครับที่จอจะบอกว่า คุณต้องคาดเข็มขัดนิรภัยก่อนอ่าเห็นไหมมีเงื่อนไขด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าจะใช้งานมันได้เลยนะครับเมื่อคาดเข็มขัดนิรภัยแล้วนะครับกดเบรกโฮปุ๊บมันจะขึ้นไฟสีเขียวนะครับพอเราเหยียบเบรกและ ไปจอดอยู่ติดไฟแดงนะครับ ไฟสีส้มติดขึ้นมาเอาเท้าออกจากเบรกได้เลยครับ เป็นเวลา สาม นาทีนะครับ พอรถเคลื่อนตัวไปเราแตะคันเร่งเบาๆ รถจะปลดล็อกเบรกโฮและเคลื่อนตัวไปให้ครับ ง่ายแค่นี้เองนะครับ แต่ทุกครั้งจะต้องกดเปิดการใช้งานทุกครั้งนะครับ เมื่อเราดับรถยนต์นะ โอเคไหมนะครับมาดูดูดูเกียร์กันบ้าง เกียร์ก็เหมือนเดิมครับ มี P R N D B นะครับ B ก็คือเกียร์ต่ำเอาไว้ขึ้นขึ้นเขา D ขับเดินหน้า N เกียร์ว่าง R ถอยหลัง P เกียร์จอดนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีนี่ฮะช่องตัวนี้ เอาไว้ให้ใส่สลักกุญแจให้เลื่อนจากเกียร์ P เป็นเกียร์ N และกดเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มตัวนี้นะครับ ให้ไฟเตียวเกียร์ P เนี่ยหายไปเพื่อรถให้เข็นได้นั่นเองนะฮะ และการตกแต่งของตัวเกียร์เนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นหนังเนาะหนังหุ้มฐานเกียร์นะครับตัวนี้เป็นสีเป็นแบ็คดำเงาตัวนี้เป็นยูดีเทนนะครับเราจะมีตัวบีบตัวนี้นะครับที่คอเกียร์ เพื่อปลดล็อกเกียร์ครับ อันนี้เป็น safety อีกขั้นหนึ่งนะครับ ของเจ้าตัวเกียร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งมีในทุกรุ่นเหมือนกันนะครับผมอ่าถัดไปนะครับ ระบบ Wireless Charger นะครับ มาพร้อมกับไฟ Ambient Light ตรงนี้นะฮะ ใส่โทรศัพท์เข้าไปชาร์จได้เลยนะครับ ที่รองรับระบบ Wireless Charger โดยที่ต้องไปเปิดสวิตช์ก่อนนะ จะมีสวิตช์อยู่นี้นี่ให้ไฟติดก่อน เห็นไหมไฟสีเขียวไหมครับเมื่อกี้ไม่ติดเห็นไหมนี่ครับไฟสีเขียวตรงนี้ปุ๊บอันนี้กดซ้ำคือปิด นี่คือเปิดนะครับ ง่ายๆกันนี่ครับ วิธีใช้ Wireless Charger ปุ่ม Push Start อยู่ซ้ายมือนะครับ อยู่ตรงนี้ ตัวนี้ครับ เตือนนะครับ เตือน belt นั่นเองนะฮะ ถัดไปตัวนี้ครับ ยู เอส บี ซี นะครับ แล้วก็นี่ ยู เอส บี นะครับ ซึ่งสามารถชาร์จแบตได้ สองตำแหน่งแล้ว แล้วก็ที่ตัวที่พักแขนใต้นี้มีแจ็ควงกลมอีก ก็ได้อีกตำแหน่งเป็น สามตำแหน่งแล้วสำหรับด้านหน้าตรงนี้นะครับ ใครที่ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เยอะนะครับ มือถือสำหรับหลายเครื่องเพียงพอแน่นอนเลยบอกเลยนะฮะ ตัวแอร์นะครับ แอร์นี่ก็รองรับการทำงานการกรองแบบ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นแบบแสดงผลดิจิตอลแบบนี้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ มีลายฝ้าหลังด้วยนะครับ ถัดไปวิทยุกันบ้าง ตัวนี้เป็นจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็แบบไร้สายด้วยนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ T-Connect Telematics ด้วยนะฮะ โอ้โหต้องบอกเลยว่ามาเต็มเลยนะครับ แล้วก็จอใหญ่ขึ้นพอสมควรเลยนะครับ มาดูแผงแดชบอร์ดนิดนึง ตรงนี้นะครับแผงแดชบอร์ดเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัวพรีเมียมนะครับ ก็คือเป็นแบบนิ่มนะครับ เดินด้ายสีเทาอ่อนนะครับ แล้วก็มีเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ส่วนแผงแดชบอร์ดด้านบนเป็น ยู เท็น นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นแบ็คดำเงานะครับ ที่เป็นคลื่นแบบนี้นะครับเหมือนขั้นบันได แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น ยู เท็น เหมือนกันนะครับ เก๊ะกว้างพอสมควรนะครับโอ้ก็ต้องบอกว่าการออกแบบคอนโซลเนี่ยสวยนะครับ ดูเป็นสไตล์รถยุโรปเลยนะครับ ตอนนี้ กระจกมองหลังนะครับ ปรับได้แบบนี้นะฮะ แต่ยังไม่มีลดแสงอัตโนมัติเนาะ แล้วก็มีกล้องบันทึกหน้าหลังมาให้เลยกับตัวรถเลยนะครับ ด้านบนตัวนี้นะครับ กระจกมองหลังนะครับ ก็คือนี่ครับ กระจกสองหน้าสิไม่ใช่กระจก <laughs> กระจกสองหน้านะครับ คือมีให้ทั้งสองฝั่งเลย และที่เป็นไฮไลท์เลยของรุ่น Premium Luxury นะครับ ก็คือ ม่านนะครับที่เป็นม่านปิดด้านบนตัวนี้นะครับ ซึ่งม่านเนี่ยสามารถเปิดได้เป็นแบบระบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับ กดปุ๊บไปเลยครับ อย่างเร็ว นะฮะอู้ไปถึงนู่นเลยนะฮะ แล้วก็ปิดนะครับ ปิดก็แบบนี้ครับ อ่า ก็ต้องบอกเลยว่าให้ความรู้สึกสไตล์รถยุโรปเลยนะครับแบบนี้นะครับเห็นวิวสวยดีด้วยนะครับ ซึ่งกระจกตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะติดฟิล์มได้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนซื้อรุ่น Luxury ก็อย่าลืมไปติดฟิล์มด้วยนะฮะ จะได้ช่วยเรื่องของการลดความร้อนนะครับ ที่มาถึงห้องโดยสารด้วยนะฮะ อืมนะครับ ไฟส่องตัวนี้สีอะไร โอเค สีขาวนะครับ ขาวนวลๆออกเหลืองๆหน่อย นะครับ โอ้ ต้องบอกเลยว่า นั่งแล้วเนี่ยกว้างจริงๆนะฮะ ต้องบอกเลยว่า ไม่ผิดหวังเลยนะครับที่ ให้ออปชันมาขนาดนี้ แล้วก็ ห้องโดยสารที่มีความกว้างขนาดนี้นะครับ การดีไซน์ให้ความรู้สึกความเป็นรถยุโรปมากยิ่งขึ้น รถดูทันสมัยมากขึ้นนะฮะ ในราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี้นะครับโอ้ได้ม่านด้านบนด้วยนะฮะ โอ้โหซิลฟี่มานี่หล่อเท่เลยนะครับ อืมแล้วก็ ลำโพง Pioneer หกตำแหน่งเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันหน่อยดีครับว่าข้างหลังเนี่ยนั่งแล้วเป็นยังไงแล้วก็มีออปชันอะไรกันบ้างนะครับผม ดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนี้ก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหให้ความรู้สึกกว้างเลยนะ ตำแหน่งเบาะนี่คือตำแหน่งที่ปลั๊กเนี่ยนั่งเมื่อกี้เลยนะครับ ไม่ได้ปรับเข้าไปเลยนะฮะแบบแทนแบบจริงๆเลยที่เราใช้งานนะครับ ก่อนที่จะไปดูด้านในนะฮะดูแผงประตูก่อนดีกว่านะครับ แผงประตูเนี่ย เป็น two-tone นะครับ อันนี้สีเทาอ่อนนะเดินได้สีเทานะครับ เป็นเทาอ่อนๆเนอะแล้วก็นี้ก็เป็นสีเทาเข้มนะครับ แต่ไม่ได้เข้มมากเนาะ นะครับแล้วก็ตัวแผงตัวนี้นะครับก็เป็นสีเป็นแบ็คดำเงานะครับ ตัวนี้เป็นแบ็คดำเงาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีเทาออกสีเทาเข้มนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบ็คดำเงา มือจับก็เป็นแบบโครเมียมนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นแบบ soft นะครับ คือเป็นแบบนิ่มนั่นเองนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็น soft เหมือนกันนะครับ คือถ้าเป็นสีอ่อนเนี่ยเป็นเป็น soft หมดเลย แบบนิ่มหมดเลย ให้สัมผัสที่ดีมากๆเลยเวลาเอาเอาศอกมาเท้านะครับผม อ่ะดูด้านในกันหน่อยดีกว่านะฮะ ด้านในเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โห กว้างมากๆเลยนะฮะ เบาะแถวหลังเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะปรับเอนได้โดยใช้ตัวปรับเอนตัวนี้ครับนี่ปรับ จะมีตัวนี้ให้ดึงอยู่นะครับ ให้เอนลงไปได้อีกระดับหนึ่งนะครับ ให้นั่งได้เขาเรียกว่าทางไกลเนี่ยคนนั่งด้านหลังเนี่ยไม่ปวดหลังแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับแอร์ด้านหลังด้วยนะฮะ เห็นไหมครับ มีแอร์ด้านหลังแล้วก็มี ยู เอส บี ซี สองตำแหน่งใต้แอร์ด้วยนะครับ โอ้โห ชาร์จได้อีกสองตำแหน่งเลยนะครับ เดี๋ยวลองไปนั่งกันหน่อยดีกว่าว่านั่งแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้ปะก็เข้ามานั่งแล้วนะฮะ แต่ยังไม่ปิดประตูนะครับ ประตูก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ กว้างแล้วก็ขึ้นลงค่อนข้างที่จะง่ายนะ เพราะว่าตัวฐานประตูตรงนี้นะครับ มีความกว้างนะครับ ถ้าผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุเนี่ยปักคิดว่า ท่านน่าจะก้าวขึ้นลงได้อย่างสะดวกเพราะว่าตรงเนี่ยครับเปิดประตูได้กว้างมาก แล้วก็ช่วงตรงนี้เนี่ยมีความกว้างนะครับผม พอนั่งแล้วนะครับก็ ความห่างของเบาะเนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าโอ้ปักสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่านะ นี่ครับเหลือๆเลยนะครับ นั่งเหลือๆเลยนะครับให้ความรู้สึกที่กว้างมากเลยนะฮะ แล้วก็พร้อมกับตัวนี้ panoramic glass นะครับโอ้โห ให้ความรู้สึกที่รถนี่โล่งแล้วก็มีมิติในการมองมากยิ่งขึ้นสำหรับด้านหลังดีนะครับ สวยมากๆเลยนะฮะ แอร์ด้านหลังตัวนี้ก็สามารถที่จะปิดได้นะครับถ้าไม่ใช้เนี่ยปิดตรงนี้เปิดก็หมุนตรงนี้ขึ้นมาแอร์ออกมาแล้วครับแล้วก็จะมีที่ชาร์จด้านล่างตัวนี้นี่เห็นไหมฮะ ยู เอส บี ซี มีไฟด้วยนะฮะบอกว่าฉันอยู่ตรงนี้นะเสียไปตรงนะ โอเค นะครับ นี่มีไฟด้านหลังตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถที่จะ วางคาร์ซีทน้อง baby ได้ด้วยนะครับสองตำแหน่งเลยนะครับด้านหลังตรงนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหนั่งแล้วรู้สึก โอ้โห ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทให้ขนาดนี้เลยนะฮะ นั่นจะเป็นรุ่นที่ขายดีเลยนะครับเรียกได้ทั้งไฮบริดด้วยความประหยัดด้วยนะครับแล้วก็ให้ทั้ง เทคโนโลยีต่างๆมาครบเลยนะฮะแล้วรุ่นกระจกแบบนี้นะครับปักจะบอกเลยว่า <laughs> ที่เป็นกระจกยาวแบบนี้นะครับ panoramic glass เนี่ยนะครับเป็นรุ่นแรกที่ให้มาเลยนะฮะ รุ่นพี่อย่าง Fortuner หรือ Camry ยังไม่ให้เลยนะนี่เป็นรุ่นแรกเลยที่ให้มานะครับผม โอ้โหเขาเรียกว่าออปชันเนี่ย เกินราคาจริงๆ นะครับ โอ้แล้วก็ที่จับตรงนี้ครับมีสี่ด้านเลยนะฮะเอาไว้ขึ้นลงรถตัวนี้นะครับมีทั้งสี่ด้านเลย นะฮะ แล้วที่สำคัญคือ ประตูท้ายก็เตะเปิดไฟฟ้าอีกนะครับโอ้ให้เหมือนกับพี่ๆอย่าง Corolla Cross เลยนะฮะ อือหือ เนี่ยนั่งและเอนด้วย ปักปรับเอนมาแล้ว โอ้นั่งสบายมาก แล้วก็ นี่ครับ ความห่างของตัวขานะครับเหลือๆเลย ต่อไปนะครับเดี๋ยวไปดูการพับเบาะกันหน่อยดีกว่าครับว่าพับเบาะด้านแถวหลังแล้วเนี่ยนะครับจะ มีพื้นที่กว้างแค่ไหนนะครับไปลองพับกันครับ กล้องด้านหลังนะครับ เปิดแล้วประตูท้ายนะฮะ นี่ครับเปิดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมีพรมมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ใต้พรมเนี่ยจะมีเป็นช่องนะครับให้สำหรับเก็บของนะครับนี่เบิ่มเลยนะครับ เบิ่มเลย แล้วตัวนี้จะมีม่านปิดนะครับตัวนี้เอาไว้ปิดของมีค่าเวลาใครมองผ่านกระจกเข้ามาเพื่อที่จะอาจจะไม่ประสงค์ดีเนาะ รถก็ให้มาด้วยนะครับวิธีการพับเบาะแถวสองนะครับง่ายมากเลยนะครับก็คือ ยกตรงนี้ครับที่เสา ซี จะมีตัวนี้ก็คือตัวเดียวกับที่พับเอนนั่นแหละนะครับพับไปเลย ปึ๊บแบบนี้นะครับนี่ นี้สองฝั่งเลยนะฮะ แบบนี้เลยนี่ราบแบบนี้ไปเลยนะครับ ราบยาวไปเลยนะฮะ ต้องบอกเลยว่ามีพื้นที่ในการเก็บของเนี่ยมากขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับแล้วเอาตัว ม่านนี้ออกด้วยนะครับ นี่ กว้างมากๆเลยนะฮะ เห็นไหมครับ นี่น่าจะถ้ามี ลูกเล็กนะครับ ก็สามารถที่จะปูที่นอนนะครับ ของเขาเนี่ย นอนได้เลยนะฮะ โอ้โห ดีมากๆเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันหน่อยนะครับ ว่าปูแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ปูแล้วนะครับปึ๊บ นี่ครับ โอ้โห กว้างมากนะฮะ กว้างจริงๆครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าลืมกุญแจไว้รถแล้วเผลอดันไปล็อกประตูนะฮะ ปลั๊กจะล็อกให้ดูนะครับ ปึ๊บ จะมีเสียงร้องแบบนี้ครับ และมีสัญลักษณ์ ขึ้นที่จอ เอ็ม ไอ ดี แบบนั้นครับว่ามี กุญแจอยู่รถนะฮะ แต่ไม่รู้อยู่ไหน อ่า เราก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ย กุญแจอยู่รถเว้ย เราลืม อันนี้คือระบบ safety อีกอย่างหนึ่งนะครับ ใน Yaris Cross นะครับ ตัวใหม่ บ้างครับสำหรับเจ้าตัว Yaris Cross นะฮะ รุ่น หนึ่งจุดห้า Premium Luxury นะครับ ต้องบอกเลยว่ามีความแตกต่างของตัวฟังก์ชันกับเจ้าตัว Premium เนี่ยหลายอย่างเลยเนาะ ในราคา ห้าหมื่น บาทนะครับผม บักไล่ให้ทวนให้ฟังอีกอย่างอีกอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของล้อนะครับ ด้านหน้าเลยนะฮะ ล้อขอบ สิบแปด นะครับ Premium รุ่นขอบ สิบเจ็ด เนาะ ด้านบนนะครับ กระจกนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ ให้มิติความกว้างตัวรถเพิ่มยิ่งขึ้นจากตัวกระจกหลังคาจริงๆนะฮะ ให้ความรู้สึกนั้นจริงๆเลย Wireless Charger ครับ ระบบประตูท้ายไฟฟ้านะฮะ แล้วก็ระบบเตะไฟฟ้าด้วยนะครับ ความพิเศษอีกอย่างนึงคือเรื่องของกล้องมองรอบคันนะฮะ Panoramic View Monitor นั่นเองนะครับ ที่ให้มาในรุ่นนี้ราคา ห้าหมื่น นะฮะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าประตูท้ายไฟฟ้ากล้องมองรอบคัน หลังคาแก้วนะครับ Wireless Charger นะครับ โอ้โห แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับในราคา ห้าหมื่น บาทนะ แล้วแม็กขอบ สิบแปด อีก โอ้โห ยังไม่รวมถึงระบบ Toyota Safety Sense นะครับ ก็บันทึกหน้าหลัง นะครับ ไฟหน้าอัตโนมัตินะครับผม โอ้ อะไรอีกล่ะ เพียบเลยนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี พร้อมเป็น Timing Light นะครับ แล้วถ้าเป็นสีนี้ด้วยนะครับ สีขาวมุกหลังคาดำนี่ด้วยนะฮะ บอกเลยว่า โอ้โห สวยจบครบเลยนะครับ มีทั้งราวหลังคารับหนักได้ ห้าสิบ กิโลอีกนะฮะ แล้วก็ ครีบฉลามด้านหลังอีกนะครับ ก็บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะฮะ แถมได้ระบบไฮบริดอีก โอ้โห ประหยัด ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะฮะ รุ่นนี้นะครับ บอกเลยว่า special มากเลย แล้วก็เป็นรถที่ไม่คิดว่าจะกว้าง แล้วก็ใหญ่ขนาดนี้นะครับ แล้วนั่งสบายด้วยนะครับ ถ้าไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด กดแชร์ด้วยนะครับ โอ้ตื่นเต้นมากๆเลย เพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวจะรีวิวอะไรต่อนะ ฝากติดตามด้วยนะครับ ใครสนใจโปรโมชั่นรถยนต์สอบถามปลั๊กเลยนะครับ สวัสดีครับ